โอ้โห นึกว่ามันซ้อมสวิง
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอ้โห
แม่
กลัวมาม่าเย็น
ทำได้ ทำได้แค่นี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะมึง
กลัวมาม่าเย็นเนี่ย มาแล้วก็ดูโปรอาร์มพัตเพื่อชนะ นี่ ใช่ป่าวะเนี่ย
ตกน้ำสองทีอ่ะ
เออ
หกออน กว่าจะได้มา
ปืดปืดปืดดูดีด้วย เฮ้ยลงเฮ้ยตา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 ย
มาถึงได้ใดแล้ว
ยังไม่ทันดูลายเลย
เงียบกริบเลย
โอ้ ฝีมือการพัตของโปรอาร์มเรา
หมดอารมณ์
จะไม่ต้องผ่านแล้ว
โปรนบเลยเขี่ยเลยกู
หมดอารมณ์เลย
หมดอารมณ์เลย
เก็บ